ครับนี่ก็เป็น ผลงานของนักเรียนช่างกบมหาสารคามนะ เป็นลูกหลานชาวอีสานนะครับ ลูกข้าวเหนียว นะครับ ก็ได้ตัดนะครับ รองทรงสูงไถขาวนวลกลืนนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ก็ตัดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ลบเหลี่ยมลบขอบก็ได้ร้อยคะแนนเต็มนะ นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าไปทำงานก็ไปทำงานได้แล้ว นะครับ ก็หาประสบการณ์อีกสักเล็กน้อยนะครับ นี่ก็ช่างกบก็เรียนตัดผมชายนะครับ ผมหญิงนะครับ สามเดือนนะ หลักสูตร ยาวๆครับ เรียนทุกอย่างเลย เรียนมาตั้งแต่ปีปีหก หกสอง หกสามแล้วนะ ตอนนี้ก็หกสี่นะครับ ตัดแบบนวลกลืนเป็นธรรมชาตินะครับ นะครับ ผลงานของช่างกบนะ รองทรงสูงไถขาวนวลกลืน เป็นการใช้ผสมผสานนะครับ ระหว่าง ใช้รองฟัน หรือว่าบล็อก นะครับ เบอร์สองครับ ขึ้นทรงเบอร์สอง นะครับ กำหนดความขาว หนึ่งนิ้วรอบศีรษะ นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ตัดนะครับ บรรยากาศจริงๆครับ ตัดจริง หัวจริงเลย หัวหุ่นจริงๆครับ ช่างกบก็ตัดว่าเช้าไล่กันดูประมาณกี่ร้อยหัวนะคุณช่างกบ
ร้อยสามสิบสี่สิบ
ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบหัวนะนะครับ กว่าจะมั่นใจได้ กว่าจะ ทำได้นะครับ ก็ใช้เวลาให้เวลาตัวเองนะ สำหรับท่านที่โทรศัพท์สอบถามเข้ามาเยอะเลย อยากจะตัดผม อยากจะเรียนตัดผมนะครับ จะต้องทำยังไง เรียนสามวันเจ็ดวันได้ไหม ช่างกบตอบให้เพื่อนๆฟังดิว่าสามวันเจ็ดวันนี้มันจะเก่งกันไหม
ไม่เก่งครับ
ไม่เก่งเลย ต้องมีอย่างต่ำต้องหนึ่งเดือนขึ้นไปใช่ไหมช่างกบ
ครับ
นะครับนะครับ ช่างกบก็ไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมครับ ก็มาเรียนนะครับ นะครับ โอเค เตรียม ทาแป้งส่งแขกเลย
ครับ
นะครับ นี่ก็นายแบบหัวที่หนึ่งนะครับ ของช่างกบวันนี้ ครับ ก็ หัวที่สองก็นั่งอยู่นู่นนะครับคุณทรงวุฒิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทรงวุฒินั่งอยู่นู่นนะ นะครับ มาแย่งคิวกันนะครับ ก็เนี่ยก็คือก็ดีครับมันเป็นบรรยากาศจริงๆนะครับ ซึ่งทำงานจริงก็ต้องมี การนัดจองนะครับวันเวลาเข้ามานะครับ นี่ก็จะได้ทำงานได้นะครับ สบายใจหมดห่วง เรื่องการตัดนะครับรองทรงสูงไถขาวนวลกลืนนะ อันนี้ก็คิดซะว่ามาตัดซ้อมตัดเล่นๆนะช่างกบนะ ช่างกบก็ทำได้ผ่านแล้วแหละนะครับ ก็เหลือเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งต้องหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ไปทำงานจริงอะไม่มีใครช่วยได้นะ ไปเจอเจ้าของร้านที่ตัดผมไม่เป็นเนี่ยจะทำยังไงอะสอนบอกกันไม่ได้ นะครับ ก็ต้องอยู่คนเก่งไปก่อนนะครับ ง่ายๆ หลักง่ายๆ แต่จะเก่งตัดผมก็ต้องไปอยู่กับอาจารย์ที่เก่ง รับสอนตัวต่อตัว หรือว่าสอน ตามหลักสูตรนะ แต่จะตัดซอยผมหญิงเก่งก็ต้องอยู่กับอาจารย์ที่เก่งบอกสอนได้นะครับ เรื่องเวลานะครับก็ ต้องพัฒนาให้เร็วขึ้นครับ
ลองดูนี่ลูกเพราะคุณป้าถ้าไม่เสร็จแล้วเนี่ยจะมอง
ไปดูบรรยากาศ
อ่าน่าจะได้
บรรยากาศการเรียนนะครับ
ไม่ไม่เออเดี๋ยวเป็นห่วงผู้ชาย